ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการเอาไอ้นั่นนะครับ multiplexer นะครับ คือตอนแรกนะครับ เราก็เรียนเป็นสอง to หนึ่ง สี่ to หนึ่งแล้วก็แปด to หนึ่งใช่ไหม แต่ multiplexer ที่มีความซับซ้อนมากๆ เราก็สามารถแบบว่าสร้างขึ้นมาจากพวก multiplexer ที่มีความซับซ้อนน้อยๆได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น อ่า เราจะต้องการ multiplexer ขอย่อสั้นๆว่า mux นะครับ ต้องการสร้าง mux จำนวนสี่ to หนึ่ง จากสอง to หนึ่งจำนวนสองตัวนะครับ เราก็สามารถสร้างได้นะครับจากตอนแรก mux แบบแบบสี่ to หนึ่งนะครับ มันจะเป็นรูปแบบนี้เนาะมันจะเป็นรูปแบบนี้ ขอก๊อปวางนะครับ เราก็สามารถเราก็สามารถสร้างได้ นี้คืออ่า A B A B จะเรียงอย่างนี้นะ A นำหน้า B แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นอันนี้ ถ้าเป็นสอง to หนึ่งอ่ะ ก็เริ่มก็เริ่มจากตรงนี้ก่อน อันนี้เนาะ อันนี้ถ้าเป็น I ศูนย์แล้วก็ I หนึ่ง นี่คือ mux ตัวแรก เออ ขอแก้นิดนึงเนาะ โจทย์ผิด ต้องเป็นสร้างสี่ to หนึ่งจากสอง to หนึ่งสามตัวนะครับ อ่ะ ก็อันนี้นะครับ เป็น I ศูนย์ I หนึ่งคือ mux ตัวแรกนะครับ นี่คือ output ออกมา แล้วก็ อันนี้จะเป็น อ่า I สองกับ I สาม อันนี้ออกมานะครับ และก็เชื่อมตรงนี้สองอันนะครับ ก็จะเชื่อมเข้าหากัน โดยอีก mux หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น output ออกมาเป็น Z นะครับ ก็ ตอนแรกอ่ะ ตอนแรกอ่ะ ถ้าเราเขียน mux รวมๆอ่ะลำดับนะครับ A จะอยู่หน้า B นะครับ แต่ถ้าเราเขียน mux แบบนี้แบบเป็นสอง to หนึ่ง mux หลายอันประกอบกันนะครับ ให้สลับตำแหน่งกันนะ จะต้องเป็น B อยู่หน้า A นะครับ แบบนี้ ถึงจะถูกนะครับ พิสูจน์ก็คือว่า อันเนี้ย output ตัวแรกกับ output ข้างล่างนะครับ พิจารณาทีละอัน อันข้างบนเนี้ยนะครับ มันจะเป็น b bar i ศูนย์บวกด้วย b i หนึ่งเนาะตัวข้างบนนะครับ ใส่นิเสธเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวข้างล่างนะครับ ไม่ต้องใส่ ก็คือหลักการก็คือว่าความหมายของมันก็คือตัวที่อยู่ข้างบนตรงนี้ก็คือ ถ้า b เป็นศูนย์ให้ i ศูนย์ออกมา แต่ถ้า b เป็นหนึ่งถ้า b เป็นหนึ่งให้ i หนึ่งออก อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจดนะครับ เพราะว่าเผื่อแบบเผื่อแบบว่าไม่ค่อยเข้าใจ ก็คือถ้า b เป็นศูนย์ให้ i ศูนย์ออกมา ถ้า b เป็นหนึ่งก็คือให้ i หนึ่งออกมานะครับ ตัวข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น b bar i สองบวกด้วย b i สามนะครับ ความหมายของมันคือถ้า b เป็นศูนย์ให้ i สองออก ถ้า b เป็นหนึ่งให้ i สามออกมานะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็จะได้สองสมการก็คือสมการข้างบนนะครับ คืออันนี้สมการข้างบนคืออันนี้ แล้วก็สมการข้างล่างคืออันนี้ ต่อไปนะครับ ทั้งหมดทั้งสองอันนี้นะครับ ก็เข้ามาที่ mux ด้านหลังนะครับ ก็เข้ามาที่ mux ด้านหลัง mux ด้านหลังตรงนี้ A เป็นตัวเลือกนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวขอยกไว้ด้านซ้ายนิดนึงเนาะอืมโอเค ก็อันเนี้ยนะครับ A เป็นตัวเลือกนะครับ ก็คือหลักการก็คือถ้า A เป็นศูนย์ก็ให้สัญญาณข้างบนออกมา สัญญาณข้างบนออกมาคือให้สัญญาณนี้ออกมา แต่ถ้า A เป็นหนึ่งก็ให้สัญญาณข้างล่างออกมา ก็หมายความว่าค่า z ตรงเนี้ยมันก็คือ A bar กับตัวที่อยู่ข้างบนคือตัวนี้นะครับ ตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็น b bar i ศูนย์บวกด้วย b i หนึ่งแล้วก็บวกด้วย a คูณกับสัญญาณข้างล่าง คือเป็น b bar i สองบวกด้วย b i สามเดี๋ยวขอเอา a ตรงนี้กระจายหาค่าในวงเล็บ แล้วขอเขียนสรุปลงข้างล่างนะครับ ก็ได้ z นะครับ เป็น a bar b bar i ศูนย์บวกด้วย a bar b i หนึ่งบวกด้วย a b bar i สองบวกด้วย a b i สามมาสังเกตเห็นว่าตัวที่อยู่ด้านหลังอ่ะมันจะมาคูณด้านหน้านะครับ นั่นหมายความว่าเวลาเขียนลำดับต้องสลับกัน อย่างเช่นถ้าเป็น mux สี่ตัวรวมกันนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาเขียนนะครับ ก็คือ A ด้านซ้าย A จะอยู่ด้าน A จะอยู่ด้านซ้ายนะครับโทษนะครับ อ่า เวลาเขียน mux ตรงนี้นะครับ ก็คือจะได้ว่า A จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ out ตรงนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่า A จะอยู่ด้านขวานะครับ เพราะว่าเราต้องคำนวณตรง B ก่อน แล้วค่อยคำนวณ A ทีหลังนั่นเองครับ อันนี้ก็คือวิธีการสร้าง mux สี่ to หนึ่ง จากเครื่องหมายสอง to หนึ่ง นั่นเองนะครับ ก็จะใช้เทคนิคนี้ ก็คือถ้าเป็นถ้าเป็น mux แบบเดี่ยวๆอะครับ เราก็ต้องเอาหลังหลังมาหน้าในประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูโจทย์เพิ่มเติมกันนะครับ คือสังเกตว่าตรงนี้เป็น A B ใช่ป่ะ A มาก่อน B แต่ว่าตรงนี้ B มาก่อน A แค่นั้นนะครับ ถ้าทำ mux เป็นแบบตัวเล็กเล็กๆรวมกันนะครับ ก็ต้องสลับตำแหน่ง A B ด้วย แต่ถ้าเป็น mux ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีตัวอย่างนะครับ สร้าง mux สร้าง mux แปด to หนึ่งนะครับ สร้าง mux แปด to หนึ่ง แบบแรกนะครับ แบบแรก สร้างจาก สอง to หนึ่ง mux สี่ตัว และก็ สี่ to หนึ่ง mux หนึ่งตัว อ่ะ ขอเพิ่มหน้า นี่คือสร้าง mux แปด to หนึ่งนะ mux แปด to หนึ่งอะครับ mux แปด to หนึ่งก็จะเป็น mux ที่หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ใหญ่ๆเลย จะมี input แปดตัว แล้วก็ selector สามตัวนะครับ ก็หลักการก็คือว่า เดี๋ยวขอก๊อปรูปนี้มาก่อน อืม นะครับ หลักการก็คือว่ามันคือแบบนี้นะครับ แต่ขอย่อส่วนนิดนึง อันดับแรกนะครับ เราก็ทำการแบบว่าสร้างตัววงจรก่อน เริ่มแรกก็คือเป็นอันนี้เป็นสอง to หนึ่งเนาะ ก็จะมี i ศูนย์ i หนึ่ง i สอง i สาม เอ่อ i สี่ i ห้า แล้วก็ i หก i เจ็ด แบบนี้นะครับ ก็หลักการก็คือว่าตัว selector อ่ะมันจะมันจะอยู่ตัว selector ตัวแรกอ่ะ มันจะเป็นตัวที่อยู่ขวาสุด จากแผนภาพเดิมมันจะเป็นรูปนี้นะครับ ตอนแรก A อยู่ด้านซ้ายนะครับ ตัว selector ตัวแรกจะเป็นตัวที่อยู่ขวาสุดที่ต้องดำเนินการก่อนนะครับ ก็คือหลักแรกก็คือ C นะครับ เพราะฉะนั้นตัว selector ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น C แล้วก็เชื่อมกับมันเป็นเขาบอกว่าเป็นสอง to หนึ่ง mux สี่ตัว แล้วก็สี่ to หนึ่ง mux หนึ่งตัวนะครับ ก็อันนี้นะครับก็จะมารวมกันชึบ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 เป็นอันนี้เป็นสอง to หนึ่ง mux นะครับ แล้วก็มี output ออกมาเป็น Z ซึ่งอันเนี้ยเป็นสอง to หนึ่ง mux นะ แปลว่าไอ้โทษโทษอันนี้เป็นสี่ to หนึ่ง mux แปลว่าต้องมี input สองตัว ตอนเนี้ยมี C ออกมาแล้วนะครับ ก็จะเหลือ A กับ B นะครับ C ออกมาแล้วนะครับ ก็จะเหลือ A กับ B ซึ่งตรงเนี้ยเรียงเลย เพราะว่ามันเป็น mux ตัวเดียวกันไม่ได้แยกออกจากกันนะครับ ก็จะเป็น A กับ B แบบนี้นะครับ ขอไม่ทำการแบบว่าพิสูจน์นะครับ แต่ก็ให้รู้หลักการไว้ว่า การเรียงลำดับตัวอักษร การเรียงลำดับ selector การเรียงลำดับ selector ก็คือตรงนี้ ก็คือตัวนี้ อืม ถ้า ถ้าสมมุติเป็น mux แยกออกจากกัน เช่น mux แยก mux แยกกัน ก็คือเห็นป่ะว่ามันมีก้อนเนี้ยแยก มี mux ตรงเนี้ยแยกออกจาก mux ตรงเนี้ย ให้เอาลำดับท้ายสุดมาก่อน ที่ตอนแรก ตอนแรกที่เรียงคือตอนแรกเรียงแบบนี้ ให้เอา ให้เอาอันดับท้ายสุดมาก่อน ก็คืออย่างตรงเนี้ยมันเรียงเป็น A B C ใช่ป่ะ มา A ตัว C มันอยู่ท้ายสุด เพราะนั้นให้เอาตัว C อ่ะเป็นตัวเลือกมาก่อน แล้วก็เสร็จปุ๊บมันก็จะเข้ามาที่ mux อีกตัวหนึ่งเนาะ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าถ้ามันเป็น mux ตัวเดียวกัน ก็คือเรียงเหมือนเดิม ก็คือเราสังเกตเห็นไหมว่าตรงนี้มันเป็น A B นะครับ เราสังเกตไหมตรงนี้เป็น A ตรงนี้มันเป็น A B คือเรียงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ถอยไม่ได้สลับกันเป็น B A นั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักการเรียงลำดับ mux อ่า เดี๋ยวขอดูอีกอันนึงนะครับ ตัวอีกตัวอย่างหนึ่ง ก็คือตัวอย่างที่สองก็คือเหมือนเดิมนะ ก็คือเราสร้าง mux แบบแปด to หนึ่งนะครับ สร้าง mux แบบแปด to หนึ่ง ก็คือแบบที่สองก็คือใช้สี่ to หนึ่ง สองตัว แล้วก็สอง to หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ สี่ to หนึ่ง สองตัวก็เป็นแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ i ศูนย์ i หนึ่ง i สอง i สาม อีกตัวหนึ่งเป็น i สี่ i ห้า i หก i เจ็ด ตัวเลือกจะต้องมีตัวเลือกสองตัวนะครับ ตัวเลือกสองตัว ซึ่งเราเห็นว่าตอนแรกอ่ะ มันเป็นตัวเลือกแบบมี A B C ใช่ป่ะ แต่มันแต่มันมีแค่สองตัวนะครับ จากสามตัวทั้งหมดอ่ะ ที่เลือกตอนแรกมีแค่สองตัว เพราะนั้นก็ดึงสองตัวหลังมานะครับ ก็คือ B กับ C นั่นเอง ก็คือดึง B กับ C เข้ามานั่นเอง เนื่องจากเป็น mux ตัวเดียวกันนะครับ การเรียงลำดับก็จะเป็น B มาก่อน C นั่นเองครับ A อะครับค่อยเอาไว้ทีหลังเพราะว่ามันแยกออกจากกัน คือตอนแรกอะมันเป็น A B C ใช่ป่ะ มันมีสามตัว เราก็เลือกมาสองแต่ว่าคือมันเป็นสองแยกกับหนึ่งใช่ป่ะ มันเป็นสองแยกกับหนึ่งเพราะฉะนั้นในเมื่อเป็น mux แยกกัน เอาสองตัวท้ายออกมานะครับ ก็จะเป็น B กับ C อยู่ตรงนี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับ ก็สัญญาณเข้ามาผมเป็นสองเป็นสอง to หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว A ให้เลือกออกมาเป็น Z นั่นเองครับ อ่าถ้าสมถ้าสมมติว่าอ่านอ่าให้ดูตรงนี้ก่อน อ่า ถ้าสมมติว่า เพิ่มมาอีกข้อหนึ่งนะ เป็นข้อสาม สอง to หนึ่งทั้งหมด เอ่อ สอง to หนึ่งเจ็ดตัว ก็จะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้อันนี้คือวัดให้ดู ก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ตัวเลือกตรงนี้จะเป็น C แล้วก็ไหลเข้ามาแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ตัวเลือกตรงนี้จะเป็น B แล้วก็เชื่อมกันอย่างนี้ ตัวเลือกตรงนี้จะเป็น A นั่นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็น Z นี่ก็ ไอ ศูนย์ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ไอ สี่ ไอ ห้า ไอ หก ไอ เจ็ด นะครับ อันนี้คือเป็นหลักการสร้าง mux ตัวใหญ่ ๆ นะครับ จาก mux ตัวเล็กๆที่มีอยู่นั่นเองครับ